มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นนกุลอ้อนสำเร็จ แอฟ ทักษอรใจอ่อนจับไมค์ร้องคู่ช็อตโอบเอวหวานสะท้าน กลายเป็นโมเมนต์สุดหวาน ที่ทำเอาแฟนๆ ใจละลายสำหรับคู่ของแอฟ ทักษอรและนนกุลชานนท์ที่ไปร่วมงานปาร์ตี้ปีใหม่ของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเป็นปีที่ 2 นอกจากจะเข้ากับกลุ่มเพื่อนๆ พี่ๆ ในงานได้อย่างดีแล้วนะคะ ความหวานของทั้งคู่ยังพุ่งทะลุประหลอดค่ะ เมื่อนนกุลขึ้นโชว์ร้องเพลง แล้วก็อ้อนให้แอฟมาร้องร่วมกัน ท่ามกลางเสียงเชียร์จากคนในงาน ในตอนแรกนั้นแอฟยังดูเขินๆ แต่ว่าสุดท้ายก็ใจอ่อน จับไมค์ร่วมกันร้องเพลงกับนนกุลค่ะ งานนี้ไม่เพียงแต่เสียงหวานๆของทั้งคู่ ที่ทำให้ทุกคนเคลิ้มนะคะ ยังมีช็อตเด็ด เมื่อนนกุลโอบเอวแอฟอย่างอบอุ่น เพิ่มความฟินจนโซเชียลแชร์ภาพกันรัวๆค่ะ แฟนๆ ต่างคอมเมนต์ชมว่าเคมีของทั้งคู่ ช่างลงตัวจนเหมือนหลุดออกมาจากซีรีส์รักโรแมนติกเลยค่ะ นนกุลอ้อนสำเร็จแล้วค่ะ แอฟจับไมค์ร้องเพลงช็อตเด็ดโอบเอวหวานสะท้านกลายเป็นโมเมนต์สุดหวานทำเอาแฟนๆ ใจละลายเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ